ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เว้นแต่
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่พามาชมทะเลบางแสนนะคะ
ฉบับที่ 65/2564 ข้อ 5 ห้ามใช้พื้นที่
ทะเลบางแสนวันนี้เงียบสงบนะคะ ไม่มีร้านค้าไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ชายทะเลชายหาดสะอาดนะคะ แต่วันนี้อากาศอาจจะดูมืดครึ้มนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ เมื่อคืนนี้และเมื่อเช้าก็ยังตก อันนี้เพิ่งหยุดไปนะคะ
ชายทะเล อ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เว้นแต่เพื่อการประกอบอาชีพตามปกติของชาวประมงพื้นบ้าน ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
เงียบมากเลยค่ะ สะอาด
5/2564 ข้อ 5 ห้ามใช้พื้นที่บริเวณชายทะเล ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี
เนี่ยนะคะ
ฉบับที่ 65/2564 ข้อ
บางแสนวันนี้นะคะ
5 ห้ามใช้พื้นที่บริเวณชายทะเล
เงียบ
อ่างเก็บน้ำ
มีแต่ต้นมะพร้าวนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี
และชายหาดอันสงบ
เว้นแต่เพื่อการประกอบอาชีพตามปกติของชาวประมงพื้นบ้าน
สะอาด นะคะ
ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ฉบับที่ 65/2564 ข้อ
ร้านค้าร้านรวงก็
5 ห้ามใช้พื้นที่บริเวณชายทะเล
ชายหาดไม่มีอะค่ะแต่ตามร้านทั่วๆไปก็ส่วนใหญ่จะปิดนะคะ
อ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เว้นแต่เพื่อการประกอบอาชีพตามปกติของชาวประมงพื้นบ้าน
ส่วนใหญ่จะปิด จะมีแต่ร้านใหญ่ๆ
ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ฉบับที่ 65/2564 ข้อ
อันนี้แม่พามาชมนะคะ เพราะว่า
5 ห้ามใช้พื้นที่บริเวณชายทะเล
มันหาดเขาปิดนะคะ
อ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี
น้ำทะเลก็ไม่ใสเท่าไหร่นะคะเพราะว่า
เว้นแต่เพื่อการประกอบอาชีพตามปกติของชาวประมงพื้นบ้าน
ลมฝนนะคะลมพายุเข้า
ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ฉบับที่ 65/2564 ข้อ 5 ห้ามใช้พื้นที่บริเวณชายทะเล อ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เว้นแต่เพื่อการประกอบอาชีพตามปกติของชาวประมงพื้นบ้าน
อันนี้แม่ถ่ายให้ดูนะคะ สภาพบรรยากาศ
ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ฉบับที่ 65/2564 ข้อ
ของชายทะเลบางแสนวันนี้นะคะ
5 ห้ามใช้พื้นที่บริเวณชายทะเล อ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เว้นแต่เพื่อการประกอบอาชีพตามปกติของชาวประมงพื้นบ้าน
ช่วงเย็นๆก็จะมีคนมาออกกำลังกายบ้างนะคะแต่ไม่มากนะคะ
ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี
ไม่มาก
ฉบับที่ 65/2564 ข้อ 5 ห้ามใช้พื้นที่บริเวณชายทะเล อ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เว้นแต่เพื่อการประกอบอาชีพตามปกติของชาวประมงพื้นบ้าน ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ฉบับที่ 65/2564 ข้อ 5 ห้ามใช้พื้นที่บริเวณชายทะเล อ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เว้นแต่เพื่อการประกอบอาชีพตามปกติของชาวประมงพื้นบ้าน ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ฉบับที่ 65/2564 ข้อ 5 ห้ามใช้พื้นที่บริเวณ
ลมพัดเย็นสบายค่ะ
อ่างเก็บน้ำ
ถึงแม้ว่าจะดูมืดมืดครึ้มๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ยังพอมีแสงแดดนะคะ
ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
เงียบ แม้แต่นกยังไม่ค่อยมีเลยค่ะ นกยังน้อยเลยนะคะ
ประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ฉบับที่ 65/2564 ข้อ 5 ห้ามใช้พื้นที่บริเวณชายทะเล อ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่
เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พามาชมบางแสนวันนี้นะคะ ในยุคโควิด-19 ไว้มีโอกาสและได้มาเที่ยวชลบุรีมาแวะบางแสนกันนะคะ ให้พ้นช่วงโควิด-19 ไปก่อน คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย